มาที่อีกหนึ่งดารารุ่นใหญ่ดีกว่าพี่เอ้ชุติมาของเรานะฮะไปออกงานฮะแล้วก็ยอมตัดผมสั้นเลยตัดออกไป12
ครับผม อ้าว
นิ้วอ่ะพี่เอาไปทำเลยไหมเอาไปบริจาค
โอ้ โอ
แล้วก็ถือ้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะที่ยอมตัดผมตั้งแต่เข้าวงการมาคือสมัยก่อนนะฮะ เคยตัดผมและป่วยนานถึง3 เดือนฮะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าที่ตัดผมนั้นน่ะ
โอ้
ไม่ใช่เรื่องที่เลิกลากับแฟนเด็กหรือเปล่า
อ๋อ
นะฮะเรามีสัมภาษณ์พี่เอมาฝากกันด้วยนะฮะพี่เอครับประเด็นไหนฮะ จัดมาครับ
เชิญครับ
คือไว้ผมยาวมาเนี่ยเพื่อจะให้คนเป็นมะเร็งจริงๆคือเป็นคนสายมูแล้วก็สายบุญอยู่แล้วไม่เคยค่ะไม่เคยนี่ครั้งแรกในชีวิตนี่ก็ตั้งแต่อยู่วงการบันเทิงมาไม่เกี่ยวกับผู้ชายใดๆทั้งสิ้นค่ะเกี่ยวกับตั้งใจทำบุญมากๆเพราะว่าตั้งใจตั้งแต่ก่อนจะเลิกกับแฟนอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใดๆเลยเกี่ยวกับเจตนารมณ์ที่เราแบบอยากทำบุญจริงๆได้บุญหลายต่อมากๆมีอยู่ช่วงหนึ่งตัดผมตัดเสร็จแล้วก็เป็นไข้ค่ะเข้าโรงพยาบาล3 เดือนเข้าออกเข้าออกจนแบบ3 เดือนหาสาเหตุไม่ได้ก็เลยฝันถึงพระแม่ก็เลยไปจุดธูปแล้วก็ขอเป็นลูกท่านที่วัดแขกแล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยตัดผมอีกเลยเมื่อเช้าก็จุดธูป16 ดอกแล้วก็บอกท่านว่าแบบขออนุญาตตัดผมลูกเอาไปบริจาคเล่าให้ท่านฟังหมดอะค่ะก็ไม่เป็นไรก็มีบ้างบางครั้งก็ยังมีบ้างยังคิดถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นเพื่อนกันค่ะก็ยังคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะง้อค่ะเขาง้อ แต่ไม่เอาละก็เป็นเพื่อนกันไปผู้หญิงอะทุกคนอะไม่อยากจะเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริงๆอะแต่ว่าแบบเจ็บแล้วมันต้องจำเนาะไม่รู้สิพี่เป็นคนแบบรักใครละรักมากเลยอะเข็ดกับรักตอนนี้แต่ว่าในอนาคตเราไม่รู้หรอกใครเข้ามาใหม่เราก็โอเคแต่ขอให้เป็นคนดีขอให้แบบขออย่างเดียวไม่เจ้าชู้ค่ะผู้ชายเจ้าขา
ขอ
พี่เอนี่สวยตลอดกาลจริงๆนะ
สวยตลอดกาลเนาะก็ตัดผมเพราะว่าทำบุญใจบุญจริงๆเราก็เห็นกันอยู่ว่าพี่เอเขาเป็นคนใจบุญเนาะ